อะไรอีก
สวัสดีครับ <coughs> สุภาพไหม
หัวหัวเรียบแป้เลย
โอ้ยลืมหวีผมเลยอะ
<laughs> มีอะไร
เอ่อวันนี้ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็ ขโมยของเมียมา แนะนำ วันนี้ละกันก็วันนี้ ได้ของอุปกรณ์ทำขนมมาใหม่ ชิ้นแรกครับ
อะไร อะไร
โจ๊กสิต้องถามอะไร
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ก็เป็นพิมพ์ใส่ขนมอบ
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมไข่ฝรั่ง
ขนมไข่ก็ไข่เลยขนมฝรั่งก็ฝรั่งนี่
ขนมไข่ฝรั่ง
อ๋อ มีหน้าใหญ่ มันมันเป็นไงแกะหน่อย
ขนมไข่ฝรั่ง
คือเหมือนเหมือนขนมไข่ฮะแล้วชื่อชื่อ
มันเป็นภาษาฝรั่งเศส
ชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะออกเสียงไม่ถูก
อ้าว ต้องถูกดิชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะออกเสียงไม่ถูก
ไม่รู้เอง
มัดเล่น
ฮะ ชื่ออะไรนะขนม นี่เป็นบล็อก
มัดเล่น
มัดเล่น เอ่อเห็นปุ้มบอกว่าเป็นขนมไข่ ของ
แต่รูปหอย
ของฝรั่งเศสเออเป็นขนมไข่รูปหอย อ่าอันนี้เป็นบล็อก เป็น เหล็ก สำหรับ ใส่ตัวแป้งเข้าไปแล้วก็เข้าเตาอบออกมา
ใช่ใช่
ก็เป็นแบบตามนี้เลย อันนี้ของ
เชฟเมด
ยี่ห้อเชฟเมดน่าจะของนำเข้าเนอะ กล่อง
อืม
ชิ้นนี้เท่าไหร่
สองร้อยกว่าบาท
สอง สองร้อยกว่าบาทนะ
อืมสองร้อยยี่สิบมั้ง
แต่ โอเค
มันเคลือบเทฟลอนอ่ะ
เคลือบเทฟลอน
มันเป็นอะไรนะ non super non stick
อ๋อไม่ติด
อืม นี่นี่อ่านออกเสียง
โอเค เมเดลีน เมเดลีนแพน
อ่าอันนี้คือชื่อขนม
กระทะเมเดลีนขนมไข่ฝรั่ง
อืม
อืม
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะเมเดลีนใช่ปะ
อืม
แต่ว่า ไปดูคลิปมาเขาเรียกมัดเล่น
เมเดลีน โอเค
มา
ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปก็ เหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละลูก
ก็ยังเป็น ก็เป็นบล็อก สำหรับขนมไข่ฝรั่งเหมือนเดิม
อ๋อ อันนี้มันเป็นอะไรนะ มัฟฟิน
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ขนมไข่ฝรั่ง
เนี่ย มัฟฟิน
อ๋อเป็นขนมมัฟฟินเป็นกระทะขนมมัฟฟินรูปเท้าสุนัข
เท้าแมว
เท้าแมวก็
เท้าแมว
กล่อง กล่องดูดีนะ
ลองดูดี
อืม
อ่ะ
ไหนลองแกะดูนี่อันนี้ก็สองร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะ
อืม อันนี้สามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยอ่ะ
แพง อ๋อ
น่าจะสามร้อยแปดสิบมั้ง แต่ในเพจบางเพจก็ขายสี่ร้อยกว่าบาท
โอ้แสดงว่าไปแอบดูตามเพจมาแล้ว
ใช่ใช่
ลายนี้เลย
ใช่ใช่ แล้วทำเป็นลังเล แกะยังไงอ่ะมันทากาวไว้อ่ะ
ไม่ต้องแกะก็ได้ อ่าๆแกะ
แกะแกะ
แกะแกะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาเล่น
อืม
โอ้อืม
โดนไมค์เสียงดัง
เออใช่อ่ะ
เนี่ย
รูปเท้าแมว
เป็นรูปเท้าแมว
ถ้าทำขนมออกมาแล้วมันก็จะเป็นรูปนี้ แต่มันติดกาวอยู่อะมันเป็นภาษา ภาษาจีนเนาะไม่นี่อะไรอะไม่ได้บอก
น่าจะของจีนนะเหมือนภาษาจีนอ่าขนมออกมาจะรูปอย่างเงี้ยเป็นรูปเท้าแมวน่ารักน่ารัก
อืม
ก็ไม่รู้ว่าตอนอบจริงแล้วจะออกจะออกมาน่ารักอย่างนี้หรือเปล่านะ
ไต้หวัน อืม เหมือนจะเป็น
อ๋อ
made in ไต้หวันหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อเป็นบล็อก made in ไต้หวันก็เป็น non-stick คล้ายๆกับชิ้นแรก
อืม อันนี้เป็น non-stick ทั้งหมดอะที่ซื้อมา
อืม คือแบบเป็นเป็นเกรดพรีเมียมใช่ไหมไอเกรดธรรมดาก็มีเป็นบล็อกขายอยู่เต็มร้านเลยไม่ซื้อเราซื้อพรีเมียมมาเลย
ก็เกินไป แพงอะ
ก็แพงเกินไปใช่ไหม
<laughs> ใช่
แต่ก็ซื้อมาเพราะว่ามันมันได้ลองอยากลอง
อ่ะมาลองนะ
อยากลองได้ลองทำได้ใช้อะไรเงี้ยโอเคคิดว่าหมดแล้วใช่ไหมยังอ่ะชิ้นต่อไป
อันนี้จะเป็นเหมือนอันแรก แต่จะเป็นหอยคนละรูปกัน
แมดเดลีนแพนขนมไข่ฝรั่งเหมือนเดิมแต่
เป็นรูปหอย
เป็นรูปหอยอ่ะลองแกะแกะ
อันนี้เป็นรูปหอยอ้วนๆ
หอยอ้วนๆด้วยเป็นขนมไข่ฝรั่งรูปหอยไข่ฝรั่งหอยหอยไข่ฝรั่ง
เป็นรูปหอยฝรั่ง
เฮ้ยไข่ฝรั่ง
อ๋อ เป็นขนมไข่ฝรั่ง นี่ professional อ่ะดึง บาย เมื่อกี้มันก็จะมีหกลูกหกอันเนาะนั่นก็เป็นสิบสองอัน
ของยี่ห้อเชฟเมดเหมือนเดิมเป็นรูปเหมือนเปลือกหอย
อืม
บล็อกนี้ขนาด เอ่อ สิบสอง ช่อง
อืม
เป็น non-stick เหมือนเดิม คือตอนแรกก็ที่ไปดูรู้สึกมันจะมี คล้ายๆกันอีกแบบหนึ่ง แต่นั้นจะตื้นกว่า
อืม
ตื้นกว่าแต่อันนั้นไม่ ไม่รู้ยี่ห้ออะไร
มีมีเป็นรูปหอยอันแบบแบบอันแรกอะ
อืม
แต่เป็นยี่ห้อเดียวกับเท้าแมว
อ๋อ
เท้าแมวจะเป็นซันซิตี้
อืม
มันก็จะ
แต่
บางๆแบนๆนี้
อันนี้กี่บาท รู้สึกหนักหนักหนักสุดเลยเนี่ย
สามร้อยแปดสิบมั้ง
อืม นี่ สามอันก็พันกว่าบาท โอเค แต่ได้ใช้งานเดี๋ยวลองมาดูว่าอบขนมออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง น่าทานไหม
ผมมาลองดูว่าจะได้ใช้หรือเปล่า
อ่า เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้บล็อกอย่างเงี้ย
<laughs>
มีอยู่เยอะ แบบที่ไม่ได้ใช้อะ
มีเหรอ
<laughs>
ทำไมไม่เห็นบอกเลยอ่ะจะได้ไม่ต้องซื้อ
เก็บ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 
อืมจะเป็นรูปหอย
อืม
อ่า
โอเค คิดว่าหมดแล้วใช่ไหม ยัง อ่า อันนี้ยังไม่รวมที่ซื้อมา สอง สองชิ้นนะ บล็อกนี้
อันนี้มันชิ้นเล็กไงก็เลยซื้อสองชิ้น
เออ ซื้อมาสองกล่อง อันต่อไป เป็น
ยังมีอีกเหรอ
บล็อกขนมปังที่ปุ้ม มองมานานละ เล็งมานานแล้วนะ เป็นบล็อกเอาไว้ทำขนมปังกินในบ้าน คิ้วๆ
โทส
เอ่อ เรียกโทสโทษที เรียกขนมปังดูถูกไปเลย
โทสไงฮันนี่โทสไง
ไง กล่องเหมือน power bank
เป็น ยี่ห้อเชฟเมดเหมือนเดิม
อืม งานนี้ซื้อมาสี่อัน
มันเคลือบนะมันสีสวย
เพราะว่าเพราะว่ามัน มันเป็น เพราะว่าชิ้นมันเล็ก
มันเคลือบแล้วมันก็สีสวยเหมือนเป็นของเล่น
จริงๆสีมันออก สีมันออกชมพู
ใช่เขาบอกว่ามันเป็นสี rose gold
โรสโก
ทำยังไงอะ
เนี่ย มันใช้รูดออก
อืม ก็ฟึบ ก็เคลือบไว้
อืม
เออมันก็จะแบบ
ข้างในก็จะเป็นลาย ลายตามหน้ากล่องเลย ข้างในจะเคลือบ
เดี๋ยวลอง
เป็นนอนสติ๊กเหมือนกัน
ใช่สีสวยงาม
อืม ก็ซื้อแบบนี้มาทั้งหมด สี่กล่อง
อืมจริงๆอยากได้เยอะกว่านี้แต่มันแพง
จำ เออ เพราะว่าอันนี้ก็
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ ต่อชิ้น จะซื้อมาสี่ชิ้น นี่ก็ก็ดูดีนะ ดูดีอ่ะ ขนาด ขนาดไม่ ไม่ได้อบตั้งโชว์ในบ้านยังดูดีเลย
<laughs> ซื้อมาตั้ง
เออแต่มันเหมือนทำเป็นโทสต์เหมือนที่ไปกินตาม After You อ่ะ เป็นสี่เหลี่ยมหั่นหั่นหั่น แล้วก็ราดน้ำผึ้ง แล้วก็มีไอติมวานิลาโรยอัลมอนด์
ต้องซื้อเครื่องทำไอติมอีกดิ เอาไม่ใช่เหรอ
ซื้อไอติมก็พอ
อ๋อ อ๋อ โอเค
โรยอัลมอนด์ มีสตรอเบอรี่มีกล้วยนะ ไปซื้อเขากินดีกว่า
เสียงถุงก๊อบแก๊ปมันจะดังนะเนี่ย
เออ ไม่เป็นไร เออ พูดแล้วหิว After You เลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำขนมปังปะล่ะ
อ่า ได้ได้ ก็ลองดู เดี๋ยวออกไปซื้อของให้ ออกไปซื้อ After You ให้อะ โอเค Unbox วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ จริงๆของอย่างอื่นก็เป็นของเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าของที่ซื้อมาคือเป็นของที่ใช้ทำขนมบ่อยๆ กับใช้ทำขนมขาย อืม ก็มีเท่านี้แหละ ของที่จะมาแนะนำวันนี้ แปลกหน้าแปลกตาหน่อย แต่ไอ้ขนมอันนี้ก็ยังไม่เคยลองทำนะ อันนี้คือซื้อมาลอง ซื้อมาลองก็หมดไปเป็นพันอ่ะ โอเค จบแค่นี้ แล้วค่อยเจอกันถ้าขนมสำเร็จ
<laughs>
โอเคครับ
หลาย